สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ ตอนนี้น้องแป้งอยู่ที่หน้าอำเภอแม่สายนะคะ ซึ่งมาจากตรงด่านก็ไม่ไกลเลยนะคะ ให้ทุกคนสังเกตจากอันนี้สะพานลอยที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องแป้งก็จะพาไปร้าน สิบเก้า บาทนะคะ เข้ามาถนนเส้นป่ายางนะคะအခုပဲနန်းနဲ့လိုက်လာခဲ့နော်အိမ်သုံးပစ္စည်းတော့ဝယ်မယ်အရန်အစီအပေါ်ဆုံးအရန်သုံးလို့ကောင်းတဲ့ပစ္စည်းနော်အခုကနန်းကဟိုပါလေတတာတစ်ပေါ်နော်တတာတစ်တဲ့ဒေလာတော့ဒီအမ်ဖကိုလာပြီးတော့ဒီป่ายางถนนเอ้ย ป่ายางลานကိုဝေလာခဲ့နော်โอเคตอนแม่นางเนี่ยไล่แค่ปาโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เลยค่ะทุกคนให้ทุกคนสังเกตป้ายป่ายางนะคะ ก็เข้าไปตรงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเจอวัดนะคะ ไม่ไกลค่ะ เพียงเล็กน้อยนะคะ ถนนก็ดีมากนะคะ นี่สองข้างทางก็จะมีสินค้าขายไปด้วยนะคะ ชุมชนป่ายางนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ให้ตรงไปเรื่อยๆนะคะโอ้อากาศดีมากเลยค่ะนี่ขับมอเตอร์ไซค์มาก็ได้นะคะ ใครที่มีรถยนต์ก็สามารถมาขนไปขายได้เลยนะเนี่ย ไปขายต่อได้เลย เสียดายน้องแป้งมีแค่มอเตอร์ไซค์นะคะ ไม่เป็นไร ไปต่อตรงนี้เราจะเห็นชุมชนป่ายางหมู่ที่หกนะคะ ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สายนะคะ จังหวัดเชียงรายค่ะ อยู่ตรงหน้าด่าน ด่านพรมแดนประเทศพม่าแล้วก็ประเทศไทยนะคะทุกคน สะพานที่หนึ่งค่ะ จุดตรงนี้มันก็จะมีตลาดก่อนเลยนะคะ ตลาดในชุมชนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ ค่อยๆไปนะคะทุกคน โอ้โหโอ้เลยร้านเซเว่นก็มีค่ะ ให้ทุกคนเลยมานะคะ เลยไปแล้วมันจะมีเลี้ยวซ้ายค่ะ มันจะมีถนนเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นตลาดชุมชนนะคะ ผักสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใกล้ถึงทางเลี้ยวแล้วนะคะทุกคน มันจะมีคลองชลประทานนะคะ นี่เลย ให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายจุดตรงมอเตอร์ไซค์นู่นนะคะนู่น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 นี่เลย นี่เลยค่ะ พอเรามาสุดๆแล้วมันจะมีทางเลี้ยวตรงนี้ค่ะ แค่นี้ก็ถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นถนนประเทศไทยเราต้องขับเลนซ้ายนะคะทุกคน นี่ไงมันจะมีคลองอยู่ ถ้าเราตรงไปนะคะ มันก็คือจะเป็น นี่เลยค่ะทุกคนมันจะเป็นตรงหน้าวัดป่ายางนี่เลยนะคะ อันนี้เลยเช็คอินมาตรงวัดป่ายางก็ได้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ถนนมา ไม่ยากเลยค่ะติ้วถึงแล้วนี่ไง ทุกคนเห็นสีเหลืองๆไหมคะสิบเก้าบาทแบบ ตัวหนังสือแบบใหญ่เบิ่มเลยค่ะ นี่มันจะเป็น ชื่อจีดักนะคะ เป็ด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 ค่ะ เป็ดน้อย วัด ตรงวัดแล้วก็ตรงข้ามเลยค่ะ นี่จีตัก เอ๊ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อของกันเลยค่ะ จอดมอเตอร์ไซค์เขามีที่จอดมอเตอร์ไซค์นะคะนี่เอ๊ะตอนนี้นะคะน้องแป้งก็ถึงแล้วค่ะ ตรงข้างหลังน้องแป้งก็จะเป็นโลโก้สีเหลืองเลยนะคะ ชื่อเรียกว่าจีตักนะคะ เป็นเป็ดค่ะให้ทุกคนสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ตรงนี้คือจะเป็นวัดป่ายางนะคะ จริงๆแล้วเส้นทางมาคือจะมีสองข้างทางนะคะ ตรง ตรงข้างหน้านี่เขาเรียกว่าถนนเหมืองแดงนะคะ ก็เข้ามาได้ค่ะ ที่น้องแป้งเข้ามาเมื่อกี้นี่คือจะเป็นถนนป่ายางนะคะร้านนะคะก็จะอยู่ขวามือเลยนะคะ ก็วันนี้เราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ ไป ประตูจะเปิดอัตโนมัติ ติ้ง เอพอเราเข้ามานะคะ ข้างในเขาก็จะเปิดแอร์มีทั้งพัดลมด้วยนะคะ ก็ เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ถ้าเราจะเลือกสินค้าอะไรก็พอเราเข้ามานะคะเราก็หยิบตะกร้าก่อนเลย เราจะเลือกสินค้าอะไรนะคะ ในร้านเนี่ยเขาก็จะมีสินค้าของใช้ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นในห้องครัวหรือห้องน้ำห้องอะไรนะคะ ก็มีห้องนอน อย่างเช่นเราจะแบบเอาอะไรที่แบบไปวางแบบตกแต่งสวยงามอย่างนี้นะคะ อันดับแรกวันนี้น้องแป้งก็จะมาเหมาก่อนเลย เอาถ้วยไหม ทุกอย่างในร้านนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าราคาจะเพิ่มนะคะ ทุกชิ้นที่มีนี่คือสิบเก้าบาทนะคะ ถ้าเราจะเอาเป็นเอาไปขายต่อ หรือว่าเราจะเอาไปลงร้านเล็กๆที่ในชุมชนอย่างนี้เนาะก็คือสามารถมีแบบรับเหมาได้เลยนะคะ ถ้าเราจะเอาเป็นประมาณสามร้อยขึ้น ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ ก็จะลดไปอีกค่ะ ถ้าเราเอาเป็น หนึ่งพัน ชิ้นไปลงเป็นร้านได้เลยนะคะ ก็อันนี้ก็ลดไปอีกค่ะ ที่ร้านเขาก็จะมีแบบ มีลดลดราคาให้นะคะ มา อันดับแรกน้องแป้งก็จะซื้อเป็นของเป็นในครัวเลย เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็มีค่ะ เดี๋ยว อันดับแรกอันนี้นะคะสำคัญมากถุงขยะนะคะ บางคนอาจจะไม่ เข้าใจเนาะนี่เลย เยอะเลยนะคะเนี่ย อ่ะอันนี้อุ้ยมีด ว้าวน่ารัก อุ้ยอันนี้ชอบเลย ไปหุงข้าวตักข้าว อ๋อนี่เป็นถูทำความสะอาด จับเลยใส่เลยโอ้ยล้างจาน เฮ้ย ไม่ชอบ เฮ้ยจริงๆล้างห้องน้ำได้หมดเลยนะเฮ้ยผ้าเช็ดมือเอาไหม อุ้ยอันนี้สิบเก้าบาทแล้ว อุ้ยสองผืนไปเลย อันนี้ตักน้ำแข็ง กินกินอะไรนะน้ำโค้กแบบเอ่อน้ำอัดลมไงอุ้ยกระบวยไม่ใช่ โหแบบแปลกๆแบบที่เราไม่เคยเห็นอะนี่โคสมาเตอร์ ของเขาเออ จับไปก่อน ที่มาเนาะอาคู่นางกาสโกปัสสังยาวปีเนาะที่มาพี่ซื้อเดตามีบอนอตาตีด มีพุยเลยตาเน็ตทับบี ตีอ๋ออันนี้จะเป็น อันเนี้ย ฉีดผมอะร้านสมสวยอะเอาไปตกแต่งได้นะ โอ้อันนี้แค่เราเข้ามาแค่ซอยแรกนะคะเดี๋ยวคือจะแบบข้างในให้ทุกคนดูก่อนตามน้องแป้งมาได้นะคะอุ้ยคนชอบเยอะเลยแบบเนี้ยเพลิน
วันนี้น้องแป้ง
อุ้ยแปรงฟัน สำหรับคนดัดฟันจัดไป ดูดีๆดูเพลินๆได้นะคะ อุ้ย แชมพูทิชชู่ อะไรที่หอมๆอยู่ในห้องไง อ๋อน้ำยาล้างมือขัดรองเท้าอันนี้อันนี้ ถ้าเราไม่รู้นะคะเขาก็จะเขียนป้ายแบบนี้บอกให้เราก่อนเลย อันนี้คืออะไรคะ จริงๆถ้าเราไม่รู้นะคะก็คือเราสามารถถามพนักงานได้ที่นี่นะคะ นี่เป็นดินน้ำมัน เพลินๆมันเหมือน ดี ไอ วาย อะ แบบอันนี้ <laughs> อ๋อชักโครกแต่เวลานั่งแล้วมันจะนุ่มไงสำหรับน้องอ่ะสำหรับน้องๆน้องอ่อนอ่ะ อันนี้ที่คาดผมเวลาอาบน้ำผู้หญิงอันนี้เวลาจับหม้อแล้วมันร้อนนะคะ เอาไปก่อนน้องแป้งจะทำครัวค่ะวันนี้คนหนดก็มีค่ะหูยนี่มันถูกมาก นี่มันคุ้มมากเลยอะ ได้ตั้งสี่อันแน่ กลโหนดอะกลโหนดหรือว่ากลแบบแบบขนอะไรประมาณนี้อะ โอ้ยนี่ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะคะสำหรับคุณผู้ชายก็มีนะคะที่แบบเครื่องมืออย่างนี้ไงอย่างนี้ไงอันนี้น้องแป้งยังไม่เอานะคะ เดี๋ยวน้องแป้งจะดูที่มันเป็นของผู้หญิง อ๋อนี่แบบใส่ชักโครกในเครื่องมือแบบแบบนี้ก็มีว้าว ไว้มีดกรรไกร มีหมดเลย โอ้อันนี้อะไร กาวตาช้าง โอ้โหถังขยะก็มีนะคะ เออ เพลินมากวิ อันนี้เครื่องในรถยังมีเลยอะดู ที่แบบวางโทรศัพท์สิบเก้าบาท เอาได้ไหมคะ เออแบบนางแปงจะนั่งไลฟ์สดอย่างนี้ไงอันนี้ก็สำหรับรถเอ่อในในรถยนต์นะคะ นี่ก็สิบเก้าบาทโอ้โหมันคุ้มมากเลยอะ วิกะละมังล้างผัก ได้ไหมคะ อุ้ยแก้ว อันนี้ไงของเครื่องในครัว ได้ค่ะอุ้ยอันนี้เป็นของเล่นของน้องๆ เครื่องเขียนก็มีนะคะ อุ้ย ถ้าน้องแป้งมีน้องสาวนะคะ จะเอาไปให้เลยนะ อุ้ยเป็นของฝากได้เลยนะคะเนี่ยโอ้ยแล้วแล้วเราแบบซื้อแล้วก็เป็นของฝากแล้วก็เอาใส่กล่องแบบเซอร์ไพรส์อย่างนี้ไงโอ้ดีเลยนะ มันจะตะมุตะมิน่ารักมากๆเลย อันนี้เป็นของฝากซินเดอเรลล่าสำหรับน้องๆผู้หญิงนะคะ ซื้อฝากของชอบเลยค่ะ อ้าวนี่ของพี่ผู้ชายค่ะ นี่เลย มีหมดเลยนะคะ เอาที่นั่งยังมีเลย ครบจบที่เดียว เฮ้ยเครื่องหวีหวี ขอเอาหวีหน่อยหนึ่งอัน หวีซื้ออันนี้หน่อย ความสวยความงาม เนี่ย ความสวยความงามนิดหน่อยค่ะ เลือกให้ดีนะ มันมีตัวเลือกแบบเยอะมากเลยนะคะ นี่เลย โอเค เวลาอาบน้ำหรือว่าอะไรแบบนี้ไง อ๋อมีกระจกด้วย หรือว่าเอาแบบตะมุตะมิแบบนี้ก็มี เพชรพลอย อันนี้ก็ได้ค่ะ อุ้ยตัวกิฟต์ โหนี่มันสิบเก้าบาท อันนี้สิบเก้าบาททั้งหมดใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้บัวก็มี ดูกระจกอีกแล้ว โอ้ยนี่มันน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ย น้องแป้งจะเอา อันนี้คืออะไรคะ อ๋อ นี่สำหรับใส่ไม้แปรงฟัน น้องแป้งขอเอาเป็นสี สีเหลือง พอเป็นน้องเป็ด น้องแป้งจะเอาไปใช้ใส่ไม้แปรงฟัน อันนี้ทำอะไรใส่ไข่ <laughs> กระจุกกระจิก โอ้ยช้อน ช้อนกาแฟ วันนี้นะคะ ยังยังไม่ครบเลย น้องแป้งประมาณ หนึ่งพัน บาทก็น่าจะได้ น่าจะ เท่าไหร่อ่ะสิบ สิบชิ้นก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยชิ้นก็น่าจะได้ห้าสิบชิ้นได้อยู่เนาะ หนึ่งพันไง โอ้ ยังไม่เยอะ ยังไม่ครบ ยังไม่ครบ เอาอีก เอาอีก แก้วน้ำก็เอา อันนี้แก้วเดี๋ยวค่อยให้เขาห่อให้ทีหลัง วิถ้วยชาม ทุกคนมาดูถ้วยดิ ว้าว ใส่แบบน่ากินเลยอะดู นี่สิบเก้าบาทอะหลักสิบอะทุกคน อ๋อโซนตรงไหนอ๋อทิชชู่ก็มี วิแก้วแบบไวน์ อุ้ย เดี๋ยวให้เขาห่อให้อันนี้นะอุ้ยทนมาก หนาเลยอะแข็งแรงดูดิ จับดูก็รู้เลยเนาะ สมุดก็มีค่ะ เข็ม อุ้ยเป็นเห็ด อ๋อสำหรับคนดัดฟัน นี่ไง แคะแคะแคะ จัดไป จัดไป อันนี้เอาสีชมพู เอาสีเหลือง มาจิ้มฟัน โอ้เวลาถ้าเรามีร้านใช่ไหม เรามาซื้อประมาณนี้ไป คือแบบเราเหมาไปเลย ได้ราคาถูกอีกอะ เดี๋ยวน้องแป้งเอาไปลงที่โคกหนองนาบ้างนะคะ เฮ้ยดีจังเลยอะ ยังไม่ครบเลยอะ คือถ้าเราไม่รู้เราสามารถถามพนักงานได้นะ ถูหลัง เวลาคันเนี่ย ใช่ปะ <laughs> อู้แก้วแบบนี้น่ารัก แก้วน้ำ อุ้ยยังหยิบไม่พอเลย อันนี้อันนี้สำหรับ น้ำร้อนใช่ไหม อุ้ยอันเนี้ย แบบเป็นไซส์ไง ขอนะคะ คิดตังค์หน่อยค่ะ
ได้ครับ
โอ้ เกินงบไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวผมหาคิดให้นะครับ
<laughs> นับดูให้นะคะ ค่ะ อ่า อืม เท่าไหร่คะ
ทั้งหมดเป็นสิบเจ็ดชิ้นนะครับ
สิบเจ็ดชิ้น
จะเป็นสามร้อยยี่สิบสามบาทครับ
สามร้อยยี่สิบสามบาท
ยี่สิบสามครับ
โอ้ ได้เยอะนะคะเนี่ย
ใช่
ถ้าสมมุติว่าน้องแป้ง เอ่อ แบบเอาเยอะๆแบบเนี้ย
ถ้า เยอะๆเหรอครับถ้าเป็นเยอะๆเนี่ยถ้าเป็นราคาส่งทางเรามีครับถ้าเป็นสามร้อยชิ้นขึ้นไปเนี่ยมาตกที่สิบเจ็ดเออสิบแปดบาทครับ
สิบแปดบาทนะคะถ้ามากกว่านั้น
ครับถ้าเกิน ถ้ามากกว่านั้นเป็นหนึ่งพันชิ้นไปนี่จะเป็นสิบเจ็ดบาทครับ
สิบเจ็ดบาทนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ คือแบบส่งให้ไหมคะ หรือว่ามาเอาเอง
เออเราเราจะเราจะแพ็คให้ครับแพ็คให้ครับ
อ๋อ แพ็คให้นะคะ อ๋อ เลือกนี่คือมาเลือกเองได้เลย
เลือกได้เลยครับเลือกแล้วแล้วก็
ตามตามใจชอบเลยนะคะ
ใช่ครับแล้วเราจะแพ็คใส่กล่องให้ครับ
อ๋อ อ๋อ ใส่กล่อง แล้วก็เราขนไปได้เลยนะคะ
ได้ครับ
อ๋อ ลดได้มากกว่านั้นอีกไหมคะ
ลดได้ครับให้ลดได้ลดได้เหมือนกันครับ
<laughs> ลดได้อีกนะ ยิ่งเอาเยอะยิ่งลดเลย
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ เย่ ตอนนี้นะคะ น้องแป้งก็หมดสตางค์ไปประมาณ สามร้อยกว่าบาท แต่ว่าได้เกินตั้ง สิบกว่าชิ้นเกินยี่สิบเลยอ่ะเกือบยี่สิบเลยนะคะก็หากใครชอบนะคะมาช็อปได้นะคะจุดตรงนี้นะคะทางร้านก็คือจะมีบริการแพ็คให้เราอย่างเช่นถ้าเราเอาเยอะๆนะคะมาได้นะคะอาลงลาเลโลยาเดเนาะปีหญิงปีซีเวโลยาเดเนาะติมาเนาะตะตะคู่ชิ้นကိုมาစကိုပတ်နော်စကိုပတ်ဆိုရင်ပမာငွေနဲ့တက်ဆိုရင်နှစ်ထောင်နှစ်ထောင်ကျပ်ထဲနဲ့နော်အများကြီးအိမ်သုံးပစ္စည်းလေးရတယ်အိမ်သာသုံးပစ္စည်းလေးရတယ်မိဖို့ဆောင်အိမ်သုံးတဲ့ပစ္စည်းတွေလည်းရတယ်နော်လမ်းကတော့နလန်းရှိတယ်ถนนเมืองแดงถนนป่ายางนะคะสองทางค่ะใครชอบนะคะก็ตามน้องแป้งมาได้นะคะสำหรับวันนี้น้องแป้งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะต้องกลับบ้านแล้วค่ะเดี๋ยวน้องแป้งจะข้ามไปฝั่งพม่าเลยนะคะเพราะว่าถ้าเรามีรถจริงๆแล้วเนี่ยรถฝั่งพม่าเนี่ยก็คือมาถึงแม่สายได้นะคะอย่างเช่นรถที่เป็นเอ่อสามล้อหรือว่ามอเตอร์ไซค์ไฮแจ็คเนี่ยเอาจากท่าขี้เหล็กข้ามมาแล้วก็มาขนไปได้นะคะนี่เลยวันนี้น้องแป้งไม่ได้มีรถใหญ่มานะคะก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยววันหน้าค่อยมาขนไปเยอะๆค่ะถูกใจมากๆเลยค่ะนี่ตรงหน้าวัดป่ายังไปละรอแท็กซี่